ลูกหมีน่ารักไงเด็กๆอ่ะ ไหนลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษซิ ระหว่างกระโดด
I want to eat pizza.
เอากระโดดไปด้วยแนะนำตัวเองไปด้วยเร็วๆเป็นภาษาอังกฤษ อ้าว อะไรอ่ะ
พูดอังกฤษไม่เป็น
ภาษาอังกฤษได้เป็นจริงเหรอ
อยากกระโดดสูงสูงเหมือนในไฮคิว
อ่ะลองดู
ในฮันเตอร์ฮันเตอร์มันกระโดดสูงสูง
อืม
แต่เขาเหมือนไม่สปริง
เป็นอะไร
เอาเร็วสิ
ไม่สูง
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย
อยากเล่นวอลเลย์
นี่ไงเข้า ม.1ได้เล่นแน่จะเล่นวอลเลย์เล่นบาสแล้วแต่
เห็นการ์ตูนนั้นน่ะไฮคิวค่ะเกี่ยวกับวอลเลย์ สนุก
ลองทำท่าตีไหนลองทำท่าตีดิตีวอลเลย์ดิ
อยาก เป็นตัวรับอิสระ
ทำยังไง
ก็คอยรับลูก
ต้องวิ่งตามลูกให้ทัน
ค่ะ ถ้าอยากเป็นตัวตบก็ตัวตบมันต้องสูงอ่ะ
สูงไม่เกี่ยวมันอยู่ที่การสปริงตัว
ชอบฉากที่มันกระโดดแล้วก็ตบฮะถึงทำไม่ได้
ลองดูดิ
ไม่ใช่กระโดดลงขาปั๊บ
มันตอนรอจะเป็นอย่างเนี้ย
เขาลงทีละเขาลงอย่างนี้ ไม่ใช่กระโดดลงพร้อมกันสองขา